การแข่งขันรายการคัดโอลิมปิกกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะคะ วันนี้แอดขอมาไขข้อสงสัยหน่อยสำหรับคนที่ถามว่าเออทางนุศราต้อมคำจะติดรายชื่อ สิบสี่ คนสุดท้ายไหม และทัพสาวไทยจะเดินทางไปที่โปแลนด์วันไหนอะไรยังไง วันนี้ขอมาเล่ารายละเอียดให้ฟังกันค่ะ การแข่งขันรายการคัดโอลิมปิกจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยาถึงวันที่ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะทุกคน วันนี้ลงคลิปวันที่ เก้า กันยาเหลือเวลาอีก เจ็ด วันเท่านั้นนับถอยหลัง เจ็ด วันค่ะ การแข่งขันแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มละ แปด ทีม กลุ่มแรกเจ้าภาพจัดที่ประเทศจีนค่ะ กลุ่มที่สอง กลุ่ม B เจ้าภาพจัดที่ประเทศญี่ปุ่น และกลุ่มที่สาม กลุ่ม C ซึ่งทัพนักตบลูกยางสาวไทยอยู่กลุ่ม C นี้นะคะ จัดที่ประเทศโปแลนด์ค่ะ กฎกติกาสั้นๆคร่าวๆนะคะ คือเราจะแบ่งเป็นกลุ่ม สาม กลุ่ม กลุ่มละ แปด ทีม กลุ่ม A มี แปด ทีม กลุ่ม B มี แปด ทีม กลุ่ม C มี แปด ทีม เอา สอง อันดับแรกของแต่ละกลุ่ม เข้าไปแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศฝรั่งเศสทันที ในการแข่งขัน สาม กลุ่ม กลุ่มละ แปด ทีมนี้รวม ยี่สิบสี่ ทีม ในการคัดเลือกโอลิมปิกวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ทีมนี้มาจากทีมที่ดีที่สุดของโลก ตามผลงานอันดับโลกและเรตติ้ง ยี่สิบสี่ ทีมนี้ประกอบไปด้วยเซอร์เบีย อิตาลี บราซิล สหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น ตุรกี โดมินิกัน โปแลนด์ เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน แคนาดา ไทย บัลแกเรีย เปอร์โตริโก เช็ก โคลอมเบีย เม็กซิโก อาร์เจนตินา เกาหลีใต้ ยูเครน สโลวีเนีย และเปรูนะคะ หลังจบรายการคัดโอลิมปิกที่จะถึงเนี้ย คนที่ได้ผ่านเข้ารอบจะมีเพียง หก ทีมนะคะก็คือ สอง ทีมแรกของกลุ่ม A สอง ทีมแรกของกลุ่ม B สอง ทีมแรกของกลุ่ม C ก็เป็น หก บวกกับทีมเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศส ซึ่งฝรั่งเศสก็คือไม่ต้องแข่งนะคะ เป็นเจ้าภาพก็คือได้เข้าไปแข่งโอลิมปิกเลย จบรายการนี้รวมเจ้าภาพและรวม สอง ทีมของแต่ละกลุ่มเท่ากับ เจ็ด ทีม ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเนี่ย จะมีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันเพียง สิบสอง ทีมนะ ในการคัดเลือกที่จะถึงนี้เข้าไปแล้ว เจ็ด ใช่ไหมคะ ขาดอีก ห้า ทีม ห้า ทีมนี้ได้มาอย่างไร ทาง FIVB ประกาศออกมาแล้วว่ากีฬาโอลิมปิกต้องมีตัวแทนจากทุกทวีปเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอล ดังนั้นเราจะเห็นว่าการแข่งขันคัดโอลิมปิกที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันเนี่ย ไม่ได้มีทีมจากทวีปแอฟริกา เข้าไปแข่งเลยนะคะไม่ได้ติดอันดับ top เลยสักทีมนั่นหมายความว่าจากโควต้าห้าทีมที่เหลือเนี่ยหนึ่งโควต้าจะต้องมาจากทีม ranking ที่ดีที่สุดจากทวีปแอฟริกาและหนึ่งก็จะเหลืออีกสี่ทีมและหากทีมอันดับ หนึ่งถึงสี่ ใน World Ranking เนี่ย ได้โควต้าเข้าไปฝรั่งเศสไปโอลิมปิกในรอบการแข่งขันรอบคัดเลือกเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าทีม World Ranking อันดับ หนึ่งถึงสี่ ได้โควต้าเข้าไปแล้วก็จะส่งผลให้อันดับถัดๆไปเนี่ยจนครบสี่อันดับโควต้าสี่ที่เหลือเนี่ยเข้าไปแข่งไปเพิ่มเป็นสิบสองทีมที่แข่งขันโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสทั้งนี้นะอันดับ หนึ่งถึงสี่ World Ranking เนี่ย เข้าอยู่แล้ว เผลอๆเข้าตั้งแต่รอบการคัดเลือกโอลิมปิกเนี่ยเดือนกันยาที่จะเกิดขึ้นไม่อีกวันเนี่ยแอดก็ว่าเข้าอยู่แล้วอันดับที่จะนับต่อมาก็จะเป็นอันดับหกถึงแปด อันดับหกถึงแปดต้องรอดูว่าเขาจะติดไปบ้างไหมในรอบคัดเลือกที่กำลังจะแข่งเนี่ยอันดับ World Ranking หกถึงแปดจะติดไปบ้างไหมถ้าติดไปหมดก็ไล่ลำดับลงมาอีกนึกออกปะ ถึงบอกว่าสาวไทยต้องทำ World Ranking ให้ได้ขึ้นมาแบบเออขึ้นมาให้ไม่เสี่ยงกับทุกคนนึกออกไหมถ้าสาวไทยไม่ได้เป็นสองอันดับแรกของการคัดเลือกโอลิมปิกที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่สิบหกนี้ ถ้าสาวไทยไม่ได้นะสมมุติถ้าสาวไทยไม่ได้เป็นสองทีมแรก ก็จะต้องทำ World Ranking ให้ดีที่สุดโดย World Ranking จะนับรายการสุดท้าย นั่นก็คือรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีหน้าเดือนพฤษภาคมนะคะปีหน้าจะเป็นรายการสุดท้ายที่สาวไทยจะเก็บ World Ranking ให้ดีที่สุดแล้วก็จะเป็นโควต้าสี่ทีมที่เหลือนี้หรือเปล่าแต่อย่างที่แอดบอกสาวไทยอาจจะเป็นสองทีมแรกนะที่ได้เข้าตั้งแต่คัดโอลิมปิกนี้แล้วพูดเรื่องกฎกติกาการคัดโอลิมปิกซะยาวเลยนะคะมามาเข้าเรื่องนุศราต้อมคำมีรายชื่อใน ยี่สิบห้า คนที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยส่งรายชื่อเข้าไปแข่งขันในรายการคัดโอลิมปิกวันที่ สิบหก กันยาถึง ยี่สิบสี่ กันยานี้นะมีนุศราต้อมคำในตำแหน่งเซตเตอร์นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลเนี่ยจะต้องส่งรายชื่อ สิบสี่ คนสุดท้ายเข้าแข่งรายการนี้นะส่ง สิบสี่ คนสุดท้ายก็จริงแต่ถ้าเกิดเหตุไม่คาดคิดนักกีฬา สิบสี่ คนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ สอง คน สาม คนเราก็จะสามารถใช้ผู้เล่นใน ยี่สิบห้า คนแรกที่ส่งไปอ่ะ เข้าไปทดแทนได้ทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะก็ได้กล่าวไว้ว่า เซตเตอร์ที่มีรายชื่อเนี่ย คือนุศราต้อมคำเอาเข้าไปเพื่อกัน กันในที่นี้คือกันเผื่อร่างกายของชุดปัจจุบันเนี่ยไม่สมบูรณ์หรือเกิดเหตุขัดข้องหรือเกิดอะไรก็ตามจะได้ใช้นุศราต้อมคำขึ้นมาแทนที่ในตำแหน่งเซตเตอร์เลยทั้งนี้ทางโค้ชด่วนได้กล่าวนะคะว่าส่งรายชื่อนุศราต้อมคำในตำแหน่งเซตเตอร์ในนามทีมชาติไทยด้วยและในตำแหน่งผู้ฝึกสอนด้วยนะคะก็คือนุศราต้อมคำตอนนี้มีชื่ออยู่สองตำแหน่งตำแหน่งนักกีฬาและตำแหน่งสตาฟโค้ชเพราะโดยส่วนใหญ่นะคะสิบสี่คนที่ทางโค้ชด่วนส่งรายชื่อก็จะมีมือเซตสองคนอย่างแรกคนแรกก็ไม่พลาดน่าจะเป็นพรพรรณ เกิดปราชญ์อยู่แล้วคนที่สองถ้าไม่พลาดจริงๆก็จะเป็นเอสิริมามานากิจที่มีประสบการณ์ในการแข่งขันระดับโลกนะคะแต่ก็ไม่แน่นะอ่ะอันนี้พูดเลยไม่แน่ว่าทางโค้ชด่วนก็อาจจะใช้ดาวรุ่งขึ้นมาก็ได้อย่างดลพรสินโพหรือไม่แน่คนที่คู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ก็อาจจะเป็นนุศราต้อมคำก็ได้ให้แฟนๆวอลเลย์บอลรอลุ้นและรอทางสมาคมประกาศนะในเรื่องการเดินทางนะสาวไทยคาดว่าจะออกเดินทางวันไหนนะคะทางโค้ชด่วนได้กล่าวไว้แล้วนะทางกลุ่ม A นะคะก็จะแข่งที่ประเทศจีนนะพู A จะแข่งที่ประเทศจีนเมืองหนิงโปนะคะมณฑลเจ้อเจียงนะส่วนกลุ่ม B พู B เนี่ยจะแข่งที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นส่วนพู C นะคะหรือว่ากลุ่ม C จะแข่งที่โปแลนด์ที่เมืองวูชนะคะสาวไทยก็แข่งที่เมืองนี้อีกแล้วทางโค้ชด่วนดนัยนะคะได้กล่าวว่าอยากไปถึงก่อนวันแข่งขันเนี่ยสี่วันอยากไปถึงก่อนเวลานะก่อนก่อนวันที่สิบหกเนี่ยสี่วันเพื่อจะได้ฝึกซ้อมแล้วก็ปรับสภาพร่างกายด้วยที่จริงกฎกติกานะคะของ FIVB ในการคัดโอลิมปิกเนี่ยก็ทำมาเป็นรายการเลยนะเป็นแบบสมุดเล่มๆเลยนะคะในเรื่องวันที่นักกีฬาจะต้องไปถึงอ่ะก็คือไปถึงได้ก่อนการแข่งขันนะสองวันเพราะว่าหนึ่งวันก่อนการแข่งขันนะคะก็จะเป็นเหมือนแบบ prelim และหลังจากที่สาวไทยคว้าแชมป์ในรายการชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมามาได้ทางโค้ชด่วนก็ให้นักกีฬาพักก่อนนะนะคะไม่งั้นสภาพร่างกายน่าจะแบบไม่ไหวจริงๆแล้วค่อยเข้ามาฝึกซ้อมดังนั้นถ้าตามที่โค้ชด่วนได้กล่าวไว้นะคะว่าอยากไปถึงก่อนแข่งเนี่ยสี่วันนั่นก็หมายถึงว่าโค้ชด่วนจะอยากไปถึงโปแลนด์เนี่ยในวันที่ประมาณสิบสองดังนั้นวันนี้วันที่เก้าและ เก้า สิบ สิบเอ็ดเหลือเวลาเนี่ยสามวัน สอง สามวันนะนะคะถ้าตามที่โค้ชด่วนแจ้งอะนะคะก็เหมือนให้นักกีฬาไปซ้อมที่นู่นเลยแหละค่ะเพื่อปรับสภาพร่างกายให้ดีที่สุดก็มารอลุ้นกันค่ะรายชื่อสิบสี่คนสุดท้ายในการคัดเลือกโอลิมปิกรวมไปถึงวันออกเดินทางนะคะว่ารายชื่อจะออกมาเป็นใครบ้างในสิบสี่คนสุดท้ายนี้นะแล้ววันออกเดินทางจะกระชั้นชิดเหมือนเดิมไหม ไปสี่วันแบบที่โค้ชด่วนได้ก็ดีเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ รายชื่อ ยี่สิบห้า คนที่ทางสมาคมส่งให้วอลเลย์บอลเวิลด์เนี่ยทาง FIVB เนี่ยในการประกาศรายชื่อออกมา มีนุศราต้อมคำไว้ นั่นก็คือนุศราต้อมคำมีรายชื่อสองตำแหน่งนะคะ รายชื่อนักกีฬาด้วย และรายชื่อสตาฟโค้ชด้วย โค้ชด่วนเอาไว้กันนะคะ เกิดเหตุขัดข้องอะไรต่างๆ ก็จะได้ใช้แบบทันท่วงทีเลย ส่วนวันออกเดินทางทางโค้ชด่วนอยากออกเดินทางไปถึงที่นู่นก่อนการแข่งขัน สี่ วัน ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนุศราต้อมคำอยากให้นุศราขึ้นเป็น สิบสี่ คนตัวจริง คู่กับพรพรรณเกิดปราชญ์เลยไหม หรืออะไรยังไง เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะทุกคน และอยากให้นักกีฬาเดินทางไปก่อนแข่งขันเนี่ย ที่ประเทศโปแลนด์เนี่ยก่อนสักกี่วันดี จะแข่งวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ นี้แล้วนะคะ เล่าสู่กันฟังเรื่องนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยศึกคัดเลือกโอลิมปิกที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้ด้วยนะคะ เป้าหมายสูงสุดของนักกีฬา เป้าหมายสูงสุดของสมาคม และเป้าหมายสูงสุดของแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ